เอาเราสวัสดีกันด้วยครับพบกับผมปรีชาครับ แล้วนี่เราจะมาเล่นเกม DRAGONBALL Z อีกแล้วนะครับ นี่คือ part 3แล้วนะครับ โอเค สตาร์ทเลย เลข4เก็บดราก้อนบอลครับได้นั้นลูกหนึ่งอะ กด5ขอเราไป4แล้วไปถึงมิสเตอร์ซาตาน อะไรวะปะทะกันเหรอสู้กันเหรอ มันจะสู้เองหรือว่าให้กูบังคับวะ อ๋ออะไรเนี่ย โอเค โอเค เรียบร้อย ตูม ไปเลย ตูมเรียบร้อยก็สีม่วงครับ ท่อขึ้นก็ตรงนี้ ตุ้มตุ้ม เรียบร้อย ไอ้ตัวสตาร์สู้กับไอ้นี่เหรอโอ้โหแล้วก็มึงจะสู้ไหว ระเบิดพลัง โคโอเคโอ สตาร์ทเลย ก็เราเล่นจบโหมดนี้แล้วนะครับ สำหรับ part นี้ก็จะเป็น part สุดท้ายครับเพราะว่าเลิก cast แล้ว เลิก cast สำหรับเกมนี้แล้วนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปดูกันนะครับ